เป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้องออกมาแล้วตรงๆเต็มๆนะคะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์พี่น้องว่ากันว่ารับเต็มๆพี่น้อง
งวดนี้เราจะเอามันขึ้นนี่งวดนี้ล่ะงวดนี้เราจะเอามันขึ้น ซื้อเลย สี่เก้ากับศูนย์เก้าคันบ่ถือเตะปากพญาคำผานโลด
หมุนเบิดปากกูบ่ยั่งหยังดอก
พอกานต์ชัยการันตี
บ่หยังรับผิดชอบเจ้าของแน่
สำหรับเก่าซีนะคะมือว่านนี้ทางด้านช่องมังกรอีสานทางด้านพญาคำพานพี่น้องก็ได้มีการไปสอบถามทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์แต่ว่าอยู่ดีๆเพิ่นกะให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์กะได้บอกออกมาเต็มๆเลยนะคะว่าคันห้าผู้ใดอยากสิถือนะคะให้ซื้อสี่เก่ากับศูนย์เก่าพี่น้องแล้วมือว่านนี้แอดมินก็ได้มีการเฮ็ดคลิปนี้ออกไปนะเชื่อว่าสำหรับคนที่ได้มีการเข้ามาเบิ่งคลิปก็คือสิได้โชคได้ลาภหลายคนอยู่ละไปนะคะก็บอกอยู่นะคะว่าเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้พอกานต์ชัยบอกว่า สี่เก้ากับศูนย์เก้านะคะอาจสิสลับสับเปลี่ยนเป็นสี่หกกับศูนย์หกก็ได้นะคะคันห้าผู้ใดทีได้มีการสับเปลี่ยนบอกเลยนะคะว่าสีถือเทิงบนเทิงล่างพี่น้องนะคะแล้วก็ได้ยินข่าวมานะคะว่าสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะ ถือหลายบาทพี่น้องถือหลายบาทนะคะได้เอิ้นว่าได้เป็นแสนพุ่นละค่ะพี่น้องบ่รู้ละว่าได้จักแสนนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านบอสโจหนุ่มโจพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการถ่ายป้ายทะเบียนรถให้เฮาได้เบิ่งกันป้ายทะเบียนรถเพิ่นนี่เป็นสี่ห้ากับสี่เก้าพี่น้องนะคะสำหรับคนที่ได้มีการอ่าเห็นที่บอสโจได้มีการโพสต์ก็คือสิพากันถือไปหลายคนอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าพี่น้องมีอีกตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะคะออกมาก็สิมีอ่าเก้าสี่กับศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วศูนย์หกนี่พี่น้องบอกไปแล้วกะขนลุกนะคะเป็นหยังคือว่าจังสันเดี๋ยวสีพาพี่น้องไปฟังบรรยากาศก่อนค่ะพี่น้องว่าอ่าออกรางวัลที่หนึ่งออกอะไร
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกฟังอีกครั้ง
นั่นล่ะค่ะพี่น้องออกตรงๆเต็มๆศูนย์หกเต็มๆจำได้บ่ค่ะพี่น้องก่อนหน้านี้นะคะสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนพี่น้องเอิ้นว่าศูนย์หน้านะคะศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนพี่น้องได้เดินทางไปกราบขอพรทางด้านหลวงปู่ศิลาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการไปขอพรนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านหลวงปู่ศิลาในวันนั้นนะคะก็ได้มีการให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้น้องร้องเพลง ละกะบ่แม่นให้น้องร้องซื่อๆพี่น้อง เพิ่นบอกว่า อยากสิให้น้องร้องเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการร้องแล้วในวันนั้นพี่น้องนะคะบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเอิ้นว่าหลายๆคนก็คือสิพากันขนลุกนะคะสำหรับทางด้านหลวงปู่ศิลานะคะ ท่านถึงกับกลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่พี่น้อง น้ำตาไหลออกมาในขณะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการร้องเพลงของทางด้านแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ซึ่งสำหรับผลงานเพลงนี้กะชื่อว่าน้ำตาหล่นบนที่นอนพี่น้อง เพลงเพลงนี้นะคะกะบ่คิดนะคะว่าทางด้านหลวงปู่ศิลาเพิ่นอยากสิให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน แล้วหลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้ร้องออกมาพี่น้อง ทางด้านหลวงปู่ศิลากะเอิ้นว่า น้ำตาไหลพี่น้องกลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่ฟังไปเช็ดน้ำตาไป หลายคนได้เห็นกะพากันขนลุกเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วกะหลายคนพากันถามไปอีกค่ะพี่น้องนะคะว่า อุ๋งอิ๋งนางคือใครกันแน่ทำไมหลวงปู่ศิลาถึงกับต้องน้ำตาไหล พันนะพี่น้องแล้วก็บ่หนำซ้ำให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานอีกนะคะ ซึ่งสำหรับแม่ฮันนี่ศรีอีสานก็ได้จากเราไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นราชินีหมอลำพุนละค่ะพี่น้อง แล้วก็มีข่าวฮือฮาก่อนหน้านี้นะคะว่าอุ๋งอิ๋งกับแม่ฮันนี่นี่คือคนคนเดียวกัน คือแม่ฮันนี่กับชาติมาเกิดกับพากันว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าในมื้อนั้นนี่หลวงปู่ศิลาก็แบบขอคักๆเลยนะคะว่าขอให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานพี่น้อง แล้วก็หลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการร้องเพลงถวายเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านหลวงปู่ศิลาก็ได้มีการให้ทิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ได้มีการให้ อ่าสิ่งของนะคะให้สิ่งของหลายอย่างด้วยกันกับอุ๋งอิ๋งพี่น้อง สิ่งแรกก็จะเป็นแบงค์ห้าร้อยนะคะแบงค์ห้าร้อยแล้วก็หลายๆคนก็พากันแห่ซูมธนบัตรห้าร้อยกันจำนวนมากพี่น้องนะคะแล้วก็ อ่ามีแบงค์ร้อยอีกพี่น้อง ซึ่งนี่ล่ะสีมาบอกในคลิปคลิปนี้พี่น้องบ่เชื่อก็ต้องเชื่อแบงค์หนึ่งร้อยที่ทางด้านหลวงปู่ศิลาได้ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง ออกเต็มๆนะคะสำหรับตัวเลขที่อยู่ในแบงค์หนึ่งร้อยนะคะก็จะเป็นอ่าเก้าศูนย์หก เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับคนที่มีดวงอีหลีนะคะพี่น้องจังสิถือนะคะกับขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกท่านนะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้มีการติดตามสำหรับสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเป็นทางด้านพ่อกานต์ชัยพี่น้องกะได้ให้โชคเต็มๆในมื้อวานนี้นะคะสำหรับบอสโจกะได้ให้โชคคือกันคือว่า ใครก็ตามที่ได้มาติดตามสำหรับสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะกะสิได้รับโชคเต็มๆนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะมื้อคืนนี้พี่น้องกะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นวัน เปิดฤดูกาลนะคะ เป็นวันเปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง ก็ได้มีการรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปนะคะ ซึ่งสำหรับอุ๋งอิ๋งในขณะที่น้องทำการแสดง น้องก็ได้บอกคำคำหนึ่งออกมานะคะว่า เอาไก่มานำประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันหูดีบัดที่นี่นะคะ พากันจับคำเว้าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตีเป็นเลขบัดที่นี่พี่น้องเอา บอกแล้วนะคะว่าอย่าสะลินกับอ่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือว่าไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะหลุดคำไหนออกมาพี่น้องหลายคนเสียวมาตีเป็นเลขทันทีนะคะแล้วก็อุ๋งอิ๋งบอกว่าเอาไก่มานำคำว่าไก่นี่หลายคนมองว่าคือเลขเก้าพันนะพี่น้อง คือเลขเก้าแล้วก็ให้หาโตมาใส่เอาพันนะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าเป็นดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับมื้อนี้ก็เชื่อว่าหลายคนก็คือสิได้รับโชคเต็มๆนะคะก็ขนลุกอยู่เด้อค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านหลวงปู่ศิลานะคะได้มีการเอิ้นว่าอ่าให้ให้แบงค์หนึ่งร้อยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ ในธนบัตรใบนั้นก็กำกับตัวเลขที่ชัดเจนแล้วก็ออกเต็มๆออกตรงๆพี่น้องนะคะสำหรับเลขท้ายนะคะก็สิเป็น หกอ่าหกศูนย์หกแม่นบ่คะพี่น้องกะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับในงวดนี้คนที่ถือก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกคนที่บ่ถือกับบ่เป็นหยังพี่น้องงวดหน้ายังมีใหม่เฮามันเลือดนักสู้อยู่แล้วนะสำหรับผู้ใดที่ถือแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากกันได้นะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ